สวัสดีค่ะ อยู่กับโจค่ะมิสเตอร์ MP ค่ะ
ครับเราก็ไปสู่ซูเปอร์โปรนะครับ
ใช่แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาชมนะน้องเล็กสุดสวยคันนี้คุ้มสุดๆ ประหยัดสุดๆ กับ Mirage Smart CVT ค่ะ
เป็นสีขาวด้วยนะครับซึ่งถ้าเป็นสีขาวราคาก็จะแพงกว่าสีอื่นนิดนึงนะครับราคารวมค่าสีแล้วคันนี้จะอยู่ที่
ค่ะ
586,000 บาทนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ส่วนคันนี้โปรโมชั่นลูกค้าเนี่ยซื้อสดในนามนิติบุคคลนะคะ เป็นในนามบริษัทจำกัดด้วย ราคารถเน็ตๆตอนนี้ที่เราให้ก็คืออยู่ที่ 562,690 บาทค่ะ
560,000 กว่าๆนะครับก็คือได้เป็นแบบซื้อนิติบุคคลด้วยเลยนะครับแน่นอนก็ไม่ได้ไปแบบเดิมๆแน่นอนเพราะมีการตกแต่งตามที่ลูกค้าต้องการกันอีกแล้วนะครับคันนี้
ค่ะ ใช่แล้วเริ่มด้วยตัวหน้าเด่นๆ แบบนี้เลยกับโลโก้ตกแต่งฝากระโปรงนะคะ เป็นมิราจนะคะ เลือกเป็นสีโครเมียมเพื่อให้เข้ากันกับตัวรถที่เป็นสีขาวค่ะ
ใช่ให้มันสว่างสว่างกันไปเลยนะครับทั้งโครเมียมทั้งสีขาวนี่โหสว่างสุดๆก็จะมี
ใช่ค่ะ
signature ที่มันไปตัดกับสีรถด้วยก็คือจะเป็นตัวกระจังหน้าที่เป็นสีดำตัดเส้นสีแดงนิดนึงนะครับนี่
อืม ใช่ค่ะ ก็คือแบบเป็น signature ของตัวท็อปเลยก็จะมีในรุ่นท็อปเท่านั้นนะคะ
ครับ
สวยงามดูดีนะ มากับนี่ไฟหน้าคมสวยๆแบบนี้กับไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มีไฟ LED ให้เป็น Daylight ให้ด้วยเป็นไฟ
โอ้โห
Daylight ให้ด้วยนะคะ
นะครับเราก็ยังมีระบบอัตโนมัติของไฟตัวนี้ด้วยนะครับนี่ตัวนี้เป็นระบบที่สามารถตั้งออโต้เปิดปิดได้เวลาเข้าที่มืดด้วย
โอ้ ใช่ อ๋อไฟโปรเจคเตอร์ของเรา ถ้าเข้าที่มืดปั๊บก็จะสว่างให้อัตโนมัติ แต่ถ้าเข้ามาที่แบบสว่างแล้วเขาก็จะตัดแสงให้เลยอัตโนมัติเช่นกัน
ใช่เลย แล้วก็ตัวท็อปแน่นอนนะครับต้องมีการติดตั้งไฟตัดหมอกมาจากโรงงานให้แล้วด้วยเหมือนกันนะครับคันนี้
ค่ะ fog lamp แบบนี้นะคะ ก็บอกเลยว่าฝ่าอุปสรรคนะ ทั้งฝนตกหรือว่ามีหมอกได้ ขับขี่ได้อย่างสบายมั่นใจค่ะ
สำหรับชุดแต่งแน่นอนนะครับคันนี้ลูกค้าก็ได้เลือกมาเป็นของตัว Sport X นะครับ
ใช่ค่ะ Sport X เนี่ยแนวเขาเนี่ยค่อนข้างเป็นแบบมินิมอลหน่อย ก็คือจะดูสวยเรียบหรูดูดี ดูมีแบบกิมมิคเล็กๆนะคะ แต่ว่าไม่ได้แบบโฉบเฉี่ยวมากเนาะตัวนี้ก็จะมีไฟ
ใช่ นะ
daylight ให้สวยงามนะคะ วัสดุที่ใช้เนี่ยเขาก็จะเป็นสีขาว ตัดสีดำแล้วก็มีคลิปสีแดงเพิ่มความดูแบบโหมดสปอร์ตขึ้นมาให้ด้วยค่ะ
โอ้ Daylight ก็จะเป็นไฟ LED เล็กๆเป็นตัว L ขึ้นมานิดนึงนะครับให้มันดูแบบมินิมอลหรูๆหน่อยนะครับแล้ว
ค่ะ มินิมอลใช่ มันดูเรียบหรูนะคะ
ใช่สำหรับด้านข้างก็จะมีการติดสเกิร์ตด้านข้างของ Sport X เช่นกันนะครับเนาะก็จะเป็น
ใช่ค่ะ
มีโลโก้ Sport X ด้านข้างด้วยตัวใหญ่เลยนะครับแล้วก็มีเส้นสีแดง
แล้วก็มีการตัดสีดำสีแดงครบใช่ค่ะ
ใช่ แล้วก็ V2 นะครับ signature ของ V2 ก็คือด้านท้ายนั่นเองนะครับ
อืม
ซึ่งด้านท้ายตัวนี้ก็จะมีตกแต่งท่อหลอกทั้งหมด4ท่อเป็นท่อกลมมาให้ด้วยนะครับ
ว้าวเลยนะคะก็คือสวยงามลูกค้าเนี่ย request คันนี้เพราะว่าทรงนี้เพราะว่าอยากได้ท่อหลอกสีท่อนี้เลยนะคะแล้วก็ยังมีไฟเบรกดวงที่3ให้ลูกค้าด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็คุ้มเลยเพราะว่าคันนี้มันมีสปอยเลอร์อยู่แล้วก็จะมีไฟเบรกสปอยเลอร์ไฟเบรกท้ายจริงแล้วก็ไฟเบรกของสเกิร์ตนะคะ
โอ้โห ใช่ โอ้โหนะครับก็บอกเลยว่าเข้าเซ็ตเข้าคู่กันมากๆเลยนะครับแล้วด้านข้างจริงๆที่เหลือก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ตกแต่งมาอยู่แล้วเนาะนะครับพวก
ใช่
ฟิล์มที่เราติดเพิ่มให้นะครับรอบคันเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ยังมีกันสาดข้างนะคะแล้วก็เสาอากาศครีบฉลามด้วยเพิ่มความแบบน่ารักสดใสแบ๊วๆของรถคันนี้นะคะ
ใช่ส่วนล้อเนี่ยต้องบอกว่าสำหรับตัวท็อปเนี่ยล้อเป็นล้อแม็กมาจากโรงงานอยู่แล้วไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ
อืม
ก็จะเป็น two-tone นะตัวนี้ก็จะเป็นสีดำตัดกับสีโครเมียมสีเงินเงินนะนะครับมาให้ขนาด15นิ้วด้วยนะครับ
ลายก็จะคล้ายๆลายดอกไม้นะคะแล้วก็มาพร้อมกับยางคุณภาพนะคะ
ยางคุณภาพก็เกรดประมาณพวก Bridgestone พวกอะไรอย่างนี้เลยนะครับโอ้โหอย่างดีอ่ะแล้วก็แน่นอนนะครับช่วงล่างก็ไม่ต้องห่วงอะไรนะครับเพราะไซส์ทุกอย่างมันเซ็ตมาพร้อมใช้งานจากโรงงานให้เรียบร้อยแล้วด้วย
ใช่ ค่ะ ก็คือเป็นล้อ15ที่แบบไม่ต้องกังวลเรื่องการติดซุ้มหรือว่าแบบช่วงล่างอะไรเลยนะถ้าลูกค้าแบบสนใจแบบชอบฟังก์ชันที่เต็มมาจากโรงงานอยู่แล้วเนี่ยคันนี้ก็คือแนะนำมากๆเพราะว่านอกจากนี้ก็ยังมีตัวนี้เลยค่ะตัวเรดาร์ที่ตรวจจับด้านหน้านะพวกการทำงานแบบอัจฉริยะต่างๆทั้ง FCM UMS ก็คือป้องกันการชนด้านหน้าตรงหรือป้องกันการชนกำแพงด้วย
จะช่วยตัดกำลังฉุกเฉินนะเวลาสมมติเข้าเกียร์ผิดเงี้ยเหยียบคันเร่งปุ๊บเข้าไปนะครับถ้าหันหน้าเข้าแมงตัดกำลังให้5วินาทีเลยนะครับ
โอ้อัจฉริยะจริงๆนะคะแล้วก็คันนี้ค่าจดทะเบียนก็คือเราฟรีให้ในแบบนิติบุคคลซึ่งค่าจดทะเบียนก็จะแพงเป็น2เท่าของแบบคนทั่วไปด้วยนะคะอันนี้ก็ฟรีให้
โอ้โห นะครับ โอ้โห เราก็จัดการแถมให้ไปเลยนะครับที่บอกยอดเน็ตคือไม่ได้มีค่าอื่นแล้วเนาะรวมจบแล้วอ่ะนะครับส่วนอื่นก็
ค่ะ ไม่มีจุกจิกแล้ว ใช่ค่ะ
option ก็ถือว่าครบแล้วเนาะนะครับอย่างเช่น
ใช่ค่ะทั้ง กุญแจอัจฉริยะเนาะเป็นแบบ
ใช่
Push Start นะคะพกกุญแจเฉยๆเพียงปลายนิ้วสัมผัสก็สั่งงานได้ในการเปิดปิดแล้วก็สตาร์ทรถเลย
สามารถเปิดได้ทั้งฝั่งประตูคนขับหรือจะฝั่งด้านท้ายนะเผื่อไปขนของเอาที่ของที่ด้านท้ายอ่ะนะเราก็เดินเข้าไปใกล้ๆก็จิ้มเปิดปิดได้เลยนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังมีกล้องหลังด้วยรุ่นนี้มีกล้องหลังติดมาจากโรงงานให้เลยด้วยนะครับ
อืม ใช่ค่ะก็เข้าเกียร์ปั๊บก็ติดที่จอภาพให้ทันทีมีสเกลกะระยะพร้อมให้ครบถ้วนแล้วก็หน้าจอที่แถมมาให้ในตัวรถอยู่แล้วนี้นะคะก็จะเป็น ทั้งรองรับ Apple CarPlay Android Auto Bluetooth วิทยุ USB โอ้ครบครันเลยจริงๆอืม
FM AM อะไรก็ได้หมดนะครับเนาะแล้วก็มีปุ่มปรับเครื่องเสียงที่พวงมาลัยเพื่อให้สามารถแบบปลอดภัยในการขี่อ่ะแล้วก็สามารถคุมไปเล่นไปด้วยเลยได้
ใช่คนขับก็คือ control ได้เลยใช่ค่ะแถมทางด้านขวาเนี่ยก็ยังมี Cruise Control ล็อกความเร็วอัตโนมัติเนาะก็ลดการเมื่อยล้าในการเดินทางไกลนะคะส่วนภายในห้องโดยสารเนี่ยก็จะเป็นแบบเบาะหนังกึ่งผ้าจะมีผ้าในส่วนของ ที่สัมผัสผิวเราเลนกลางนะคะ
ตรงกลาง
เป็นลายสกอตสวยงาม
ใช่เลยแล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นหนังนะครับหนังเพื่อให้มันแบบดูแลง่ายๆแล้วก็ดูพรีเมียมด้วยนะครับตัวนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ เพิ่มความหรูหราเนาะ
พวงมาลัยอะไรก็หุ้มหนังให้หมดเลยนะครับเนาะ
ก็คือครบเลยฟังก์ชันนี้นะคะ แล้วก็ยังมีกระจกมองหลังนะคะ ก็ตัดแสงอัตโนมัติ ใครเปิดไฟสูงใส่เรา ก็หักเหลำแสงให้ได้เลยนะคะ
ใช่ นี่ออปชันพวกของรถยุคปาเจโร่กันนะครับพวกนี้นะครับนอกจากนั้นระบบแอร์ก็ยังเป็นระบบอัตโนมัติออโต้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะเป็นดิจิตอลนะ ตั้งอุณหภูมิได้เลย setting ได้เลยทันทีนะคะ
แล้วก็แน่นอนนะครับตัวนี้ จุดเด่นของเขาก็คือเรื่องของการประหยัดน้ำมันนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะกับ 23.3 กิโลลิตร ก็คือสูงสุดในท้องตลาดเป็น Eco Car แท้ เครื่อง 1,200 3 สูบ 78 แรงม้านะ รองรับน้ำมัน 91 95 E20 ได้เลย
95 และ E20 ได้ด้วยนะครับแล้วก็ยังจับคู่กับตัวเกียร์นะครับที่เป็นออโต้ CVT นะตัวนี้ก็ทำให้การขับขี่ไหลลื่นประหยัดน้ำมันแล้วยังมีพวกเกียร์ DS เกียร์ L ที่สามารถ change ให้มันเข้ากับการขับขี่ของเราตรงจังหวะนั้นได้ด้วยนะครับ
ใช่ เนาะทั้ง DS ในโหมดสปอร์ตเร่งแซงนะคะ เพิ่ม speed ให้รถนะคะ แล้วก็ L เอาไว้ขึ้นเขาลงเขาเป็นเกียร์ low เนาะก็สามารถแบบทำให้มีกำลังเครื่องในการไต่ได้ เพราะฉะนั้นคันนี้ก็คือไปได้ทุกที่เช่นกันนะคะ นอกจากนี้แล้วนอกจากความประหยัดของตัวรถแล้ว ก็ยังมีฟรีแพ็กเกจการเช็คระยะนะคะ service package 5 ปี 100,000 กิโลนี้ด้วยค่ะ
นะครับตัวนี้บอกเลยเวลาเข้าศูนย์บริการนะครับเราก็แค่เอารถเข้ามาเลยอะครับที่เหลือเดี๋ยวช่างศูนย์เขาจัดการให้เลยแทบไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยนะครับ
ใช่เลย เนาะเพราะว่าทั้งฟรีทั้งค่าแรงแล้วก็ค่าเคมีภัณฑ์ในการเข้าศูนย์ตลอด 5 ปีแสนโลนี้เลยนะคะ
โอ้โห
เข้าได้ทุกศูนย์ทั่วประเทศนะ ซื้อที่ไหนก็เข้าได้ทุกที่ รวมถึงบริการฉุกเฉินช่วยเหลือ
5 ปี
ฉุกเฉินเนาะ 5 ปีเช่นเดียวกันนะคะ
โอ้โห5 ปีแสนกิโลไปด้วยนะครับรถเกิดมีปัญหาระหว่างขับนะครับมีคนแบบสามารถคอเรียกได้เลยอ่ะโอ้โหอย่างแบบ
บอกแล้วว่า
สะดวกจริงๆ
ใช่คันนี้ไม่มีไม่ได้แล้วจริงๆนะคะ คุ้มค่าคุ้มฟังก์ชัน คุ้มราคามากจริงๆค่ะ
แล้วคันนี้อีกอย่างลูกค้าก็ไม่ต้องมารับรถเองด้วยนะครับนี่
ใช่ เดี๋ยวเราก็เตรียมที่จะไปส่งรถพร้อมกับมีน้องหมานะคะ คอยคุ้มครองรถไว้ให้แล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราเอารถนี้ครับไปส่งลูกค้าเลยนะครับ
ไปกันเลยค่ะ